ไก่น้อยมาแล้ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวใครทายเพื่อนทายมาไล่
ไก่น้อยมาแล้วมื้อนี้เพิ่นสิไป
ไปทาย
อัดเสียงค่ะ ใส่เสียง อัดเสียง มือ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 อื่นนี่ได้เข้าห้องอัดแท้ๆค่ะ อัดแท้ๆของแท้
อันแท้ คืนอันแท้
ของแท้ <laughs> คือเสียงแท้ๆของแท้
โอ้นึกว่าพาตัดขึ้นเชียง
<laughs>
เอาอันนั้นไม่ใส่วะ ไม่ให้หยุดวะ
ยังไม่ถ่ายตัวนี้อ่ะ เอากระเป๋าแหละ จอกุ้งแตงไหนไหม
ไอคิวมาแม่ไอคิว <laughs> เอาคือมีพึ่งพร้อม
ให้พ่อมอบก่อนพ่อคะ
ไอชีตัวใหญ่ไหมใหญ่กว่าพี่อุ๋งอิงอีก
ว้าว หนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวยีหลานอุ้มไปก่อนแป๊บนึง
เออ
ถ่ายรูปกันค่ะ
มาคุณแม่เราเดินทางมาจากลำลูกกาค่ะ พร้อมทีมงาน <laughs> คุณครู <laughs>
การที่สอดแจ้งบ่ได้สอดแจ้งจ้อย
มืออื่นไปต่อจ้ะ
โอ้
มืออื่นไปต่อ
วันจันทร์พุ่นน่ะ
สอดแจ้งแท้ ได้มาแล้วแม่
สารภาพมาเลยว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะว่าอยากมาถ่ายรูปกับลูก
<laughs>
ยังถ่ายยังอ่ะ
เชื่อเลย มีหลายคนไม่ใช่แค่แม่
ได้จ้ะ พูดคนไทย
ซื้อโทรศัพท์ใหม่
เอากล้องแม่เอากล้องแม่กล้องแม่
แม่ต่อคิวเลยจ้ะ
อย่าตีกันอย่าตีกัน คุยกันดีๆสิพ่อกับลูกน่ะ
วันนี้ก็ยิ้มสวยแท้
บอกกันยังไงมิจะกับแมวใส่กันเว้ย
ไป
ตัวเท่ากันเลยอ่ะ
ลูกใหญ่กว่าแล้ว
อันนี้ให้เราเป็นแม่หรือเป็นพี่
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่ง สวยมากค่ะ เดี๋ยวนะคะ เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าแม่แม่มาส่งกำลังใจก่อนเข้าห้องอัดนะคะแม่คะเปิดหมวก
เปิดมาแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
เบิ่งกล้องหรือเบิ่งหน้าแม่น่ะ
ก็เลยยิ้มน้ำเพิ่น ย้ำเพิ่นถ่ายรูปน่ะก็เลยยิ้มน้ำเพิ่น
เรา
ผู้ใดบ่ยิ้มแน่
โอ้ยเบิ่งนี่ขนาดเบิ่งนี่นี่ก็ยังยิ้มเนาะเออ
ขนาดแล้วเบิ่ง เรียบร้อยค่ะ
เอาสวัสดีล่ะ
เปลี่ยนชุดก่อนเด้อ
กระทายเพื่อกันมาแม่ยัง
โอเค
เอามาพาดเนี่ย ก็แล้วแม่นยังกันนะ เอาก็วัดดีดี ดีแล้วดีแล้ว เออก็ดีมันดีตัว ดีแล้วนะเก็บไว้
อยากถ่ายรูปว่าท่าน
ตอนนั้นน่ะตอนคุยกับลูก ตอนยิงถ่ายได้ปะ มาไล่ตก ได้ไหมไม่ได้เอาไง
ชอบซุบซิบกันน่ะ
แค่เราเป็นกัน มาไล่ตก
อ๋อตกเหรอ
มันตก
ค่ะ
อีเลีย
แม่
พี่เบียร์รอก่อนนะ
เจอกัน ตัว
นะ
ไปให้เซลงานอีเด้อมื้อนี่
ให้แล้วให้ตัวจังสิได้เพลงดัง
เพื่อนสิไปให้เซลงานอีแล้วมานะ
พ่อนอน
ไปสองนัดกันห้องงาน
ไปเดี๋ยวพ่อน้ำก้นไป
ให้ตอนนี้แหละ
ไปเอาผ้าพาน้องไปเอาผ้าแล้วก็น้ำก้นไปเลย
เพื่อนให้นี่ละห้องนี้ละ
อย่าอามไปไหมอ่ะ
ห้องนี้ก็ให้เซลห้องอัดนี่ละห้องนี้ละ
<laughs>
ห้องอาจารย์อนุน
ห้องนี้แหละพี่น้องจำได้ขณะอาจารย์อนุนนี่จำไม่ได้ห้องที่ว่าบอกพ่อโจว่าจะจำเงินพันล้านเอ
สิพาจับพันล้านนั่นบ่
อ
บ่ายสอง
ว่าพ่อโจปรับจับเงินพันล้าน
เมื่อก่อนนัดกันแล้วบัดนี้ทนายเอนัดกัน ช่วงไม่ไม่ตกยามแรงเดือดๆทนายเอแต่มาพอดีมางานงานแกเขาด่วนงานทนายเขาด่วน อ่ายามเช้าแกเลยไปว่าความด่วนๆนะมีงานด่วนก็เลยก็เลยบ่ได้ไปแมนก็เลยอ่าโอเคโทรหาครูบิ๊กครูบิ๊กก็ไปกรุงเทพบ่เนี่ย
ช่วงบ่าย
อ่าก็เลยบ่ได้ก็เลยห้องอัดวางมื้อนี้บ่มาเนี่ยก็เลยเอามื้อนี้นี่ตื่นขึ้นมาเป็นบ่ายสองที่ห้องอัดชุมแพ ห้องอาจารย์อานนท์เชื้อบุญมา พอแล้วอย่าพอรอ จำจำจำเนื้อเพลงได้ยังจำเนื้อเพลงได้ยัง จำเนื้อเพลงได้ยังดิ
ไปเบิ่งคนไห้ได้ของอัดมือ ตั้งแต่หอบฝันมาหลังห้านตั้งแต่ทุกเพลงเนี่ยไห้ทุกเพลงเลยเนี่ย ร้องแบบเพลงแบบมันก็คือร้องสดเนาะ ร้องห้องอัดเนี่ยต้องคัดถ้อยชัดคำสำเนียงได้อย่างทุกอย่างเนาะ มันไห้เลยอะก็อีดังแต่ละเพลงอ่ะ เดี๋ยวนี้เก่งแล้ว โอ้อุ๋งอิ๋งลูก
มีลูกสาวอยู่ทั้งพี่
เออ <laughs> โอ้ยอุ๋งอิ๋งน่ารักจังเลยลูกโอ้ยแม่
สำหรับทุกคนสามารถแบนช่องพ่อนนท์ได้นะคะ
น่ารักที่สุดเลยลูก
แบนช่องพ่อนนท์เลย
<laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นครับไปส่งพาไปส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งอัดเสียงนะครับ บันทึกเสียง สาวสำหน่อยคอยฮัก นะครับ ผลงานเพลงเพลงนี้ใหญ่หนาล้าด้วยพี่น้องครับถล่ม ชมแชร์แชร์คอมเมนต์กันเยอะๆครับ พี่สอไปอีกบ่มื้อ เออเออ <laughs> ต้องไปดิ ครับ แม่นครับ แม่รถไฟออกได้บ่เนาะบัดนี้
บรรยากาศ
นี่ดิ
อบอุ่นครับคนบักหลายหนึ่ง ตั้งแต่ซื้อบัตรแล้ว
บ่อบอุ่นหรอกครับมื้อนี้เอ้าเลยมื้อนี้คนหลาย <laughs> ครับสุดยอดอีหลี
ปัน ปันพิษฤดูกาลเลยคน
แม่นแม่นครับ สอนครับภาพบรรยากาศเมื่อนี้คักอิลิพี่น้องตั้งแต่มาฮอดจนว่าทำการแสดงนะครับ
ส่งแชทไปเจ้าของเราเจ้าของส่ง
แค่ส่วนตัวไปหาพี่เปาเลยแล้วก็ไปบอกป๋ามด
พรุ่งนี้พี่เอารถไปแต่ง พร้อมปื้มก่อน
เอาไปใส่สติ๊กเกอร์สาวน้อยเหรอคะ
ใช่
อ๋อลูกอุ๋งอิงติดเลยนะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ไม่เดี๋ยวจะไปทำสติกเกอร์อุ๋งอิ๋งใหญ่ๆ
สวยๆเลย
นอน เดี๋ยวนะเดินทางปลอดภัยครับสู้ๆ
เอารูปแล้วเรียนหนาปก
เดือนหน้าเดือนนี้ยังเย็กมืออื่นนี่แหละ
สู้ๆ
ล่าน้ำลูก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันเดือนหน้าเจอกันเดือนหน้านะจ๊ะ ไปเอกสวัสดีครับ
เสือฉันบ่ได้ซ้ำ
ยิ้มมาเดือนหน้าเดือนหื้อ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ พ่อเอกสวัสดีครับพ่อเอกสวัสดีครับ
ทางปลอดภัยครับ
อะไรได้ล่ะ บ๊ายบายเจอกันเดือนหน้า
โอเคสำหรับคลิปนี้
อ้าว
ฝากพี่น้องสำนี้
โอ้
อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้คนคร
สวัสดีครับ เดี๋ยวัไฟเพิ่งเปิดแล้วปิดแล้ว
บ
ปิดเรื่อง
แม่สิบนาทีสามสิบสามเลยไหม
ยอดครับ